ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจร้านเปลี่ยนทรงเสื้อผ้าช่างหนึ่งออนไลน์วันนี้ช่างหนึ่งจะมาแก้ทรงชุดคุณสุภาพสตรีนะครับมีหลากหลายงานนะครับเป็นลูกค้าประจำนะครับที่ทำกันอยู่ประจำอยู่แล้วนะครับก็หลายตัวเลยแหละจำไม่ได้ว่ากี่ตัวนะครับติดตามชมผลงานของช่างหนึ่งนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้าง
ครับช่างหนึ่งทำการแก้ทรงชุดคุณสุภาพสตรีครับหลากหลายงานตัวนี้ที่เห็นอยู่ก็คือการตัดต่อปลายแขนนะครับตัวนี้ ช่างหนึ่งก็ทำการตัดออกเนาะแล้วก็ต่อใหม่นะครับโดยการที่จะต้องไล่ใหม่ให้มันยังไงเขาเรียกว่าไล่ทั้งหมดอะแล้วก็ทำย่นๆตรงเป็นแขนออกเชิงตุ๊กตานะครับนั่นคืองานที่โจทย์ที่ลูกค้าต้องการนะครับช่างหนึ่งทำจัดให้เลยนะครับ ก็เป็นชุดบูติกนะครับก็มีหลากหลายงานเนาะช่างหนึ่งก็ทำตาม step ไปนะครับอันนี้ช่างหนึ่งก็ทำการ ล้มผ่าแล้วก็ค่อยๆเข้าปลายแขนนะครับ ก็ช่างหนึ่งไม่ได้ทำงานเฉพาะ กางเกงยีนหรือเสื้อยีนอย่างเดียวนะ ชุด เขาเรียกว่าข้าราชการช่างหนึ่งก็แก้ไข ชุดบูติกช่างหนึ่งก็แก้ไขเสื้อยืดช่างหนึ่งก็ทำได้เสื้อเชิ้ตช่างหนึ่งก็ทำได้นะครับก็งานหลากหลายงานเนาะลูกค้าก็สนใจก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามช่างหนึ่งได้ที่เบอร์โทรนะ 081-397-7955 เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยและไลน์ลูกค้าก็บันทึกเบอร์ช่างหนึ่งนะ เข้าไปในมือถือของลูกค้านะครับแล้วก็พอเมมเข้าไปเรียบร้อยไลน์ก็จะเด้งขึ้นนะครับแล้วก็สามารถส่งภาพส่งข้อมูลอะไรก็ได้ที่ลูกค้าต้องการใช้บริการได้จะเป็นกางเกงยีนเสื้อยีนหรือบูติกหรือว่าเสื้อข้าราชการชุดข้าราชการอะไรพวกนี้นะครับหรือกางเกงสไตล์ทหารเนี่ยมาให้ช่างหนึ่งแก้ไขส่งรูปมาให้ช่างหนึ่งดูก่อนดีไซน์เป็นแบบไหนอย่างไรอะไรประมาณนั้นช่างหนึ่งจะได้มีข้อมูลและช่างหนึ่งจะได้ประเมินค่าบริการให้นะครับ เพราะช่างหนึ่งนี่ทำงานออนไลน์ทั่วประเทศไทยเลยนี่เสร็จแล้วเห็นไหมนี่คือการตัดต่อนะครับ นี่นะครับจะจัดหน่อยมันก็โอเคก็ลงตัวนะครับตัดต่อใช่นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนี่คืองานของช่างหนึ่งนะ ก็คือถ้าไม่สังเกตก็ไม่รู้ว่ามีการแก้ทรงหรือว่าตัดต่อแขนเกิดขึ้นนั่นเองนะเพราะแขนมันค่อนข้างยาวตัวนี้ไม่ได้ทำทรงครับ ถ้าเป็นตัวนี้รู้สึกว่าต้องเก็บตรงเนี้ยตรงชายมันบานมากเก็บเข้าไป6นิ้วนะไล่ให้ใหม่ทั้งหมดเลยนี่คืองานที่โจทย์ที่ได้มาเนาะ ส่วนตัวนี้นะหน้าอกหลวมอ่ะนะมีซับในด้วยหน้าอกหลวมเก็บเข้าไปประมาณ2นิ้ว นะแล้วแต่งานเนาะโจทย์มายังไงข้างหนึ่งแก้ตรงนั้นอะไรประมาณนั้น เรื่อยๆนะครับ ชุดบูติกผ้าแบบนี้ช่างหนึ่งก็เย็บได้ นะ ส่วนกางเกงนี่ตัดความยาวอย่างเดียวครับผมตัดความยาวเนาะ ช่างหนึ่งจัดให้รู้สึก2ตัวนะสีดำด้วยนี่ตัดความยาวช่างหนึ่งก็เย็บตะเข็บแบบว่าเนียนๆให้เนาะ จะได้สวยงามเวลาไปสวมใส่ ตัวนี้จะเป็นแบบเป็นเขาเรียกว่าไหมพรม ลูกค้าก็ซื้อมา2ตัวเลยอ่ะ ลูกค้าซื้อมา2ตัวช่างหนึ่งก็เก็บไล่ทรงให้ใหม่เพราะว่ามันหลวมเก็บเข้าไปประมาณ2นิ้วอะ
เรียบร้อยครับงานแก้ทรงชุดคุณสุภาพสตรีนะครับสุดหรูมีหลากหลายงานหลากหลายแบบเลยมีทั้งตัดต่อแขนทั้งเอาเข้าส่วนนั้นส่วนนี้อะไรอย่างเงี้ยก็คือเสร็จเรียบร้อยบริบูรณ์นะครับช่างหนึ่งก็ทำตามโจทย์เนาะที่ ลูกค้าเอามาแล้วมีปัญหานะครับมีปัญหาส่วนไหนช่างหนึ่งก็ไปแก้ส่วนนั้นนะครับมีปัญหาทั้งตัวช่างหนึ่งก็รื้อใหม่ทั้งตัวนั่นเองขอบคุณมากๆที่ไว้วางใจช่างหนึ่งแล้วเข้ามาใช้บริการครับเสร็จเรียบร้อยพร้อมส่งงาน โอ้ หนึ่งกระเป๋านะครับแล้วก็2กระเป๋า เต็มเต็มครับ ว่างๆมารับชุดได้เลยนะสวยทุกชุดเลยขอบคุณมากครับการน่าจะไหมครับสวัสดีครับ